ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ເຊຟບ້ຽວຊິພາມາເລາະໄປກິນຕຳສົ້ມເນາະ ຢູ່ບ້ານຊອກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດທາງອອກຈາກບ້ານກໍຝົນຕົກຊ່ວງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ຳມັນເລີຍຖ້ວມທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໄປກັນສີ່ຄົນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຕຸລີ ບຸນເຖື່ອນ ບຸນໂຮມ ແລ້ວກໍເຊຟບ້ຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກຳລັງເດີນທາງໄປບ້ານຊອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາກິນຕຳໝີ່ບ້ານຊອກ. ດຽວໄປລຸຍນຳກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແມ່ນເນາະ ວ່າຊິແຊບສ່ຳໃດ. ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງຜ່ານ້ຳໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອອກຈາກບ້ານເລີຍພີ່ນ້ອງ ລຸຍນຳກັນເລີຍບັດນີ້. ນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດນອກທາງໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນ້ຳກໍຖ້ວມມາຮອດພີ້ ແຄມທາງໃຫຍ່ພີ້ ຄົນກໍຕຶກສະຫຼຸ້ງຫາປາເນາະ ຕາມທຳມະຊາດບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ໄປນີ້ ໄປໃສ ໄປໃສ ຊອກບໍ່?
ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງມາຮອດປ້ຳນ້ຳມັນບ້ານຊອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວບັດນີ້ມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ບ້ານຊອກພີ່ນ້ອງເອີຍບັດນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຮອດຄ້ອຍບ້ານຊອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຶ້ນຄ້ອຍເລີຍ ຂຶ້ນໄປອີກໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເປັນຮ້ານຕຳແຊບບ້ານຊອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເຖິງຮ້ານເຈ້ຈອຍຕຳແຊບບ້ານຊອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາເຂົ້າມານັ່ງນຳກັນບັດນີ້ ສັ່ງຕຳໝີ່ນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍບັດນີ້.
ເຈົ້າຕາເຫັນບໍ່? ໄດ້ບໍ່ເປັບຊີນີ້? ໄດ້ບໍ່?
ເອີ
ເບິດ ເບິດ ເອີ ກິນຕຳໝີ່ບ້ານຊອກພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ ແຄມທາງ ມາກັບບຸນເຖື່ອນແດ່
ອວດ ອວດ ອວດ
ບຸນໂຮມແດ່ ຕຸລີ ຂ້ອຍຕາເຫັນ. ຍັງນີ້ ຕຳຫຸ່ງ ຕຳຕີນໄກ່ເນາະ. ໄດ້ບໍ່? ກິນບໍ່ໄດ້ ເຫັນບໍ່? ຄືຜົມກິນບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນໃສ່ບັກພິກ ໃສ່ບັກພິກເນາະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນມື້ນີ້ ແຊບ.
ເບິ່ງ ຖ່າຍໃຫ້ລູກຊິແຊບເບິ່ງກ່ອນ.
ພຽງເຮົາບໍ່?
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້.
แม่นแม่นสิถ่ายตอนก็อ้าปากอันตอนกินแล้วงามนะ ถ่ายตอนแบบว่า มันทำมันได้อะ ตัวร้ายตัวร้ายเพิ่นมักถ่ายตอน
อ๋อ
เขาจีบแล้วเขาจะอ้าปาก
ไม่นะ เอ๊
กว้างๆนะ มันบ่เบียภาพมากนี่
เอ๊
มันเป็นแบบ
คืออยู่
แองเบิ่ง
มาอีกแล้วจานที่สองเนาะของอาจารย์มันโฮมเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ตำมีบ่ใส่เผ็ดเพิ่นว่าเอาลุยเลยลุยเลยแซ่บเอาเลยมาเด้อว่าสิเอิ้นเลย เอาตี เอาเลย
ดูให้เอา
เฮ้ยดอกเนาะ
งานมั้ง เฮ็ด
เออ
ไม่ได้ ตายมีมันตายมี
มาเด้อว่าสิเอิ้นมา มือเจียเว้ย เนาะ มือเจียเลย
เนาะ
มาอีกแล้วจานที่สองพี่น้องนี่ตำมีแซ่บ
สามสิ
จานที่สามเนาะจานที่สองเป็นตัวนั้นจานที่สามเป็นตัวนี้เอาลุยลุยลุย แซ่บเหมือนกันบ่นี่สี่คนกิน
นั่นเนี่ย
อุ้ย จานดีขึ้นครับ นี่ก็เลือดก็
ขอบใจขอบใจ
โอเค
แซ่บผมเทือน ผักเนาะตัวนี้เนาะ รู้เบอร์มันขอโทษใส่ เพราะงั้นเขาขึ้นรถแต่บ่
อืม ล้นไปพี่อะประตูพี่พี่เอ๋
เพื่อนเขาจะกินข้าวยังมาเด้อ สน
โอ้มือจามเจ้าแล้วเจ้าเฮ็ดเพียง
ลงคลิปเดียวหรือคลิปหยังมันก็บ่ฮู้อะ TikTok ดีกว่าก็บ่จัก อยู่กดเบิ่งดินซื่อๆ
ยังไม่เห็นเรือนเรือนเห็นในโทรศัพท์แล้วมันจังว่าเออปุ่มเด้ปุ่มเด้ เรือนเห็นโทรศัพท์
ใช่ป่ะ กูเฮ็ดมันกูใส่น้ำมะพร้าวเลย
หืม
ใส่น้ำมะพร้าว
ต้มเอง
สองตุกเฮ็ดไปสิต้มต้อง เชื่อเดียวนึงแหละเลยตองใส่ได้ตองกาแฟใหม่ๆตองต้องคือสิบ่มีดอกเด้ว่ะ
อืม
คุณ ใส่น้ำก้อนก็น้ำยาลูกเดี๋ยวน้ำมะพร้าวใส่กินเลยเฮ็ดโฮม
อืม
เบิดพอดีเบิดพอดีเบิด95,000รวมเบิดเนาะ
ต้มเรื่องเพิ่นนะ
แซ่บเลย
มันหวานโพดติใส่ผักหลาย
เอาหวาน
ใส่คันสิใส่น้ำโอซีตุกหนึ่งเลยน้ำขาวตุกหนึ่งผู้ดีงาม โอซีแบบข่อยใส่ในโอซีวงเขา ดีงาม
หวานโพดนะ
เราจะบ่ใส่โอซี ใส่โอซีนี่ น้ำขาวพอดีงามเลยหอมๆหอมกลมๆเลยนะ
เมื่อวะ
เออ
เมื่อ
เงินเมื่อส่งเด้อ6 โมง ส่ง
ตรงแม่นะ แม่ แม่นี่แม่เจ้า อืม เมื่อ
ส่งใช้สลา
ถ้าลูกเลี้ยว
อย่างแล้วลงส่งคิว ขี่รถไปนะรถเจมีหน้าบนสูงเหรอรถเก๋ง
รถไฟแล้วจังหวะ
ฮะ
รถไฟกับขี้เลย
บอกแล้ว เมื่อไปดินในเมืองน่ะ
โอ้รถหัวแดง
เสียใจหน่อยแดงเนาะ
พี่โป้งนะ
โอ้
โอ้เผ็ดเผ็ดผักเบรกก่อนพี่น้องเว้ย เดี๋ยวกินแน่เย็นๆถามมานี่
สั่งอีกว่า
เอาอีกบ่
กินเบิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ3จาน 4 จาน
แล้วแต่เอาอีกจานหนึ่งก็ว่ากันไปแซ่บหลายส่วนรสชาติเด็ดเป็นเด็ดบอกว่าสุดยอด
สามจานเที่ยง
หลังจากกินแล้วเช็คบิลแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเตรียมตัวกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะแม่เนาะ เดินทางกลับบ้านย่างคือเก่าพี่น้องเอ้ยวันนี้ ไปเตรียมตัวออกเดินทางได้
พอแล้วพอแล้วโอ้ยหามเลย แต่พ่อ โอ้ต้องให้นำตัวทางนี้ โอ้ยตาย ตายตายคุณเช้าวันนี้ต้องจวมทางกันนะ
เอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ
ไอ้พ่อ
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาหาแนวใหม่กินแซ่บๆนำกันสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะสบายดี